สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน เดินทางมาดูบ้านนะครับข้างนอกนะครับ ก่อนที่จะไปทำงานนะครับ เห็นลูกชายบอกว่า เจ้าดุกดิก ออกลูกแล้วนะครับ ดุกดิก ที่เอามาตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับสองตัวนะกับดุกดุยนะ ตอนนี้ดุกดิก คลอดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ นี่ดุกดิก ป้าพาไปเบิ่งลูกนะดุกดิก โอ้เสียงน้อยๆนะใครวะ อ้าว พายุนี่เอง มาเฝ้าน้องบ่ ฮะ ได้กี่ตัวนี่ได้กี่ตัวดูปู่จะดู1 2 3 4 5 6 7 6 7พายุอยากได้ตัวไหนพายุ พายุ ที่ไหม7 ตัวนะครับ เป็นหมาพันธุ์ สีออกน้ำตาลดำ ตัวนี้จะเป็นลายจุด ดำ ตัวดำ โอ้ เห็นปะเห็นปะ เห็นปะอย่ากินนมแล้วอย่ากินนมแล้วกินแมมกินแมม กุยกุย กุยกุยโอ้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 ยอย่าไปจับน้องอย่าไปจับน้องอย่าไปจับน้อง จุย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  อยากอุ้มนะเนาะอยากอุ้มน้องนะเนาะ ไม่เอาไม่เอาลูกบ่เอาบ่เอาอาบน้ำแล้วบ่เอาใช่บ่ ฮะอะไร เบาหยาง โอ้ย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 เอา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  โอ้กินนมแล้ว พาปู่มาเบิ่งเนี่ยบ่ พาปู่มาดูนี่บ่ พายุมาดูทุกวันบ่ ฮะ นี่นะครับ7ตัว ก็ ยังอยู่ที่บ้านยังอยู่ดีนะครับ ดุกดิกกับดุกดุย ไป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 นำหน้าไปนำหน้าไป นำหน้าไป อุ้ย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  ไปดูแม่ทำอะไรไปเร็วๆ กุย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 เอ้ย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  ไปนำเลย แอะ กากมัน ผสม มาพี่มาพี่เร็วๆมาพี่เร็วๆ มาพี่เร็วๆ มาเร็วๆไปเกลืองัวเร็วๆไปเกลืองัวเร็วๆเร็วๆเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยว้าวว้าวว้าว เร็วๆเร็วๆเร็วๆนี่ ฮาดฮาดฮาด ฮาดฮาด มาเร็วๆทำพี่เร็วๆมาพี่ งานคุมงานล่ะ แล้วแล้ว มารวย ดุกดิกนะครับ ดุกดุยอยู่ข้างในนะครับ เข้าไปดู จุ๊บ จ้า
เห็นรถจอดแล้วมาโลด
ใช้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  ใช้ใช้ชี้นู้ เอา โอ้ น้องพายุบ่ โอ้จะบอกว่ายังเดี๋ยวนี้ฮะ พูดอะไรพูดอะไร นอนนอนกำลังนอน ตังตังตัง โย่ ว้าวสั่งเลยนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันสิล้มมันสิล้ม กำลัง นั่น เสียงอะไร เสียงอะไร อยู่ มาเฝ้าทุกวันพายุเนาะ เฝ้าน้องทุกวันบะ ซีนุซีนุ ใส่ใส่น้องพายุใส่ใส่ น้องพายุอยู่ใส่ซีนุ ซีนุเร็วๆ ซีเร็วๆ โอ้ยโอ้ย เว้าบ่เป็นก็ขยันเว้าขนาดผู้ มาทุกมื้อบ่ พายุมาทุกมื้อบ่ บ่บางาม โอ้โอ้ โอ้ เว้าหยังเกาะ ปู่บ่เข้าใจว่าหยังเกาะ ไปพอแล้วไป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 กวนน้องนอนไปเร็วๆลุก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  ลุก ปู่ไปแล้วก่อนไปทำงานก่อน นานนานแอะแอะไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา ทีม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 โพนพออยู่พอมาพอ อุ้ยอุ้ยอะไร แวะมาดูนะครับ โอเค